สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอขั้นตอนการผลิตผงถั่งเช่า นี่คือวัตถุดิบในกระบวนการนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การอบแห้ง ใส่วัตถุดิบลงในถาดและเกลี่ยให้ทั่วถาด จากนั้นนำวัตถุดิบเข้าตู้อบ เมื่อเครื่องเริ่มทำงาน ความร้อนจะกระจายไปทั่วเตาอบ ถาดจะหมุนเพื่อให้วัตถุดิบได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง ด้านซ้ายคือวัตถุดิบ ด้านขวาคือวัตถุดิบที่ผ่านการอบแห้งด้วยเครื่องอบแห้งแบบถาดหมุน ขั้นตอนที่สอง การบดละเอียด ด้านข้างของตัวเครื่องจะมีสวิตช์ควบคุมการทำงาน เมื่อเครื่องทำงานจากนั้นเติมวัตถุดิบลงไป วัตถุดิบจะถูกส่งไปยังแท่งตีเพื่อบดตีให้ละเอียด จากนั้นจะผ่านตะแกรงกรองตามขนาดที่เลือกใช้ ด้านซ้ายคือวัตถุดิบที่ผ่านการอบแห้งด้วยเครื่องอบแห้งแบบถาดหมุน ด้านขวาคือวัตถุดิบที่ผ่านการบดด้วยเครื่องบดละเอียด หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลข้างต้นค่ะ